สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน เบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็น FC ทางภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่ามื้อนี้มาหาป้าออดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกำลัง
เอาไหมนะ
จะ เทพื้นในนี่พี่น้องเนาะ
ไม่จะได้
ก็เบาไม่คำไพ่นี่นะ
ปาโถพี่น้อง
เดี๋ยวใส่ช่วงเอง
ให้บ่าวโอลิจัดก่อนรอบนี้พี่น้องรอบหน้าจึงบ่าวคำไพสิจัด
น้ำเปิด
เออมันก็คักอยู่เนาะก็มันบ่ได้นั่นเนาะ
แม่นเบา
โดนผู้ไม่จะถือหน่อยหนึ่ง
เวลาน้ำถึงเมื่อไหร่
โดย
แต่ข้าวยังน้อยนะ เพิ่นเจาะน้ำเพิ่นบ่ได้มีรถเจาะนี่เพิ่นเอาคนได้ทางอะนะ โอ้ เอาชื่อได้อยู่ แต่พ่อเพิ่นเจาะอยู่เฮือน เพิ่นเอาคนในทางเอานะทางทองคนตึกตึกตึกแล้วก็ถอดขึ้นมา
ทางอะไรกับมุนทางอะไรกับมุนดิ
แม่นบ่
แม่นแล้ว
ไอ้ไฟเลย
ใช้เวลาเนาะด้นจึง
5-6 มื้อ5-6 มื้อได้10 ปลายเมตร
มันหูน้อยๆเนาะตุ๊
แม่น
หูน้อยๆแล้วก็ ก็เฮ็ดไป ไปน่ะ เล็กน้อยเนาะ ว่าถ้าบ่มา ออกกำลังกายนี่นะ
อีกประมาณ
โอ้
20 นาที
มันเริ่มเบิดผลแล้วจังหน่อย บางว่าปลูกเอาพักได้แล้ว
อีก ประมาณ20 นาทีก็ห่มไม้ไปฮอดเลยห่มเย็นเลยนี่ ตัวอยู่หลังโอ้
มันย่านไปได้ฮะ
ขาดอกมันยาก
ป้าออดคือมีทางลายแท้ เจ้ามาแต่ใช่
หมูขัว
เดี๋ยวเจ้าเป็นพนักงานทาสีมาก่อนเนาะ มาใช่ไหมนั่นน่ะ
เอาไม้คานหามเอาเขาปะ
หมูให้
คานห้ามมันก็ยากแล้วยืนห้ามยังยาก
เอาไม้คานหาม เอาไม้คานหามย่างไป
เราเอา ให้คานห้าม
ไปเพียง
หลังโอก
ไปฉันบ่มีหู
เอามาเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกแล้วใช่แล้วหิวใช้หิวไปรอบเดียวเลยเด้อ หิวไปช่องอันนั้นมันยังหิวง่ายเนาะ
มันจึงเสมอกันบ่
แม่น
มันจึงบ่เซข้างหนึงอันนี้หิวไปทางเดียวอะไรมัน นักขอนมันเงียง ออกแห้งเนาะน้ำนี่
คุ้มเลยเนาะ
อันโตขึ้นมานี่เพิ่นบ่ทากาวใช่เนาะ
บ่ท่าดอกอันนี้เพิ่นบ่ได้ท่านะ
เพิ่นบ่ทาบ่
ไม่ใช่ก็บ่ได้ท่า
บ้านข่อย ทาแล้วบ้านข่อย
แม่นอยู่นะ มันท่าตามประโยชน์ของมัน พอแล้วพอ ก็เริ่มเมื่อยแล้ว
เริ่มเมื่อยแล้ว
ว่าได้บ่เหมือนเนาะสู่นี่เนาะ
แม่นแล้ว
อย่าพาเมื่อยนะ
เอาแม่นัด
ป้าปอหิวเบิดช่องรถมึงแน่พูน่ะ แห้งกาบ
ไปแม่
เต็มแล้วหิวไปบ่ได้แล้วมึงมีหูครับ
บ่มีโหตัวนี้ว่ามัน ให้เข้าผู้ชมปอกเด้อ กินบ่นัด ปกติที่เมื่อบ่โดย มาอยู่กับแม่มา
เมื่อก็ยา
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นอยากเพิ่น
มาอยู่กับแม่มา
ต่อไปพอดีเพื่อนดิชื่อ
ยาเพื่อน
เอาช่วยข้างนอกก็ได้ มากับไผเนาะ
ช่วยทานยอมน้ำกับพ่อเนาะ
แม่น ประโยชน์ มีประโยชน์
เป่าหนึงบ่ลุงนี่
สอง
สองเป่า
สอง กินบ่ข้าว
กินบ่ลูกค่ะจำหูฮะ
จำหูได้
กินก็สี่แล้ว
ไปถือมาลูก
ช่วยปิ้งเอาแล้ว
เออกินข้าวจี่ปิ้งเอา
ข้าวจี่ปิ้ง
ลูกอิ่มแล้วบ่ลูก
หนุ่มหล่อก็ไป ตัดอ้อย
เอ้ย นั่งนี่ นั่งตั้งนี่ลูก นั่งอยู่ตั้งนี่ลูก นี่นั่งนี่ จะนั่งนี่เด้อ นี่ยังเมื่อมันห่อน ต้องกินนี่เย็นคือกัน นี่โทรศัพท์อยู่
บุกมา
เมื่อใช่ค่ะ สรุปว่าเป็นยังไง เจ้าอย่ามาเดี๋ยวจะมาหาแม่เด้อเว้ย
โอ้คนโอ้ หยุดตีคนโอ้เด้อ แลโดทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่หัน มันแบบคือกันดีเนาะสบาย
เอาน้ำอีกบ่พ่อลุง เอาอีกบ่น้ำนี่
ไป
ยังว่าคือนี่ผมแก
โป๊ะโป๊ะมา
เอาขึ้นเนาะเออ
ตรง
ได้คำพาย โอ้สุดยอดแล้วเอาของไทย งามเนาะมุงห้องน้ำเพื่อนตัวเนาะ
แม่น
เออมันแน่นเนาะ
เสาก็ใหญ่
มีปัญหาเนาะคันเฮาตีเช่นเนาะเสาเนาะหมอเสานี่นะ
แม่น
มื้อหน้าเขามาแล้วเจ้าเฮ็ดคันใดเด้อ
มีใหม่บ่ล่ะ
ไม่ที่แปดนะ บ่ไม่ที่แปดแล้วเขาก็ตัดไม้กลมมาเฮ็ดแม่มันลูกมันก็ได้ไปว่า เนาะ
ได้คือกัน
มันจะบ่เจ็บตีน
ไม่หลายอยู่เนาะไม่กลมแถวนี้เนาะ
อืม
หาตัดเอา ไก่ปลาออดกินยังอะนะ
ทอดไก่
ไก่จะบ่ปลาออด
พ่อบอกเลยบ่พอ
บ่
เฮ้ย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 
สนามอีกก็ได้ แต่ว่ามันตียาก
ตีพื้นลงมันบ่พอเนาะ
สาวลงที่ละลายกว่า
อ่าฮะ
สาวลงที่ละลาย
สนามอีกนะวะ
เอามาฮีนอยู่บ่ หืม
เอาหินเป็นตัวนั้นอีก
ไปเอามาโน่หรอ
แต่รถหินทุกสองหลอน
บ่าวเติ้นอยู่มาจนเบิดเนาะ
เอาหินทองล่อมาถอกตรงกลางนะมันสั้นนะ
ตอน
เนาะ
แม่น
มันบ่พอแน่เนาะ
มาเปิดเลย
มันกว้างเก็บเนาะ
ขอบกลางก็
เออกวางกระซ่านตัวนั้นมาก็ก่อยสองน้ำใส่ มากับไพ่เนาะ
แม่น
อันนี้
บ่ใส่น้ำก็ได้
บุกเลยป้าออดขยันมากมื้อนี้ออกกำลังกาย ป้าออดเก่งจังเลยมื้อนี้
อย่างนั้น อันนั้นจากอากาศ ริมอันนั้นเด้พัทยา
เอาอีก
เงินตกไปด้วย ตากแดดอาบแดด
อาบแดด คนผิวขาวเนาะ ผิวขาวแหละอาบแดด
อาบแดด
เฮ็ด โอ้ป้าแต๋วสุดยอดเก่ง อึ๊บ หาต้องพาล่อหินอยู่ลบคอม
ออกนี่เลยได้
<laughs>
เบาๆใหม่ ไว้ไว้
ไม่
ต้องมันไม่ยังไง มันเห็นยังบ่ได้หรอกหักโลด
บาด
หักถึงเลยเบาๆ
ก็เลือกเอาตัวมันแล้วเนาะ
หาตัวมัน หาตัวมันนี่อันนี้มันอยู่นอกหมู่
ติดกัน ไม่ติดไม่ เบา
มันต้องมัดหาตัวมัดไม้แดงไม้นั่น
มันไม่แนบไม่ได้อยู่ แนบ
แม่นครับไม่แน่เอา
กวาดได้ลุงเอ้ย เอาตามแท้ได้เนาะ
แม่นมันเริ่มแห้งไงนี่ฮะ มันแห้งมันกวดยากไอ้นี่
เลย
ทางนั้นละป่ะ
ทำไมจังเลยจัง ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย สู้ เอาบ่
เราบ่ให้ช่วยเนาะ
สู้เพื่อชีวิต มันรอด พ่อบอก
เออพอ
บ่ใช่มันทั่วได้จังกว่าเนาะ น้อยนึง
สนามดีทางป้าออดนี่ ให้มันเป็นน้ำแน่นี่มันเป็นน้ำมันตียะเขาลงยะหาว่ะ พอแต่เขาไปจัดการเองเลยบัดนี้ เหยียบยองเลยบัดนี้ สุดยอดสุดยอด
จ้อนจ้อน ขายาวไปไหนลูก
ขายาวอยู่ปุ๊
น้ำเข้าใจแล้ว อันนี้เขาก็
บ่พอเนาะ
ตัวนั้นวางไว้ก่อน น้ำไปคนเดียว
บ่พอนั่นหนึ่ง
มันเข้าแข็งจุดเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ที่ว่าการเบิ่งตอนนี้แล้ว เรื่องราวพอสมควร
มื้อนี้สองเฒ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยออกงานเองเลย ทาง บ่าวลอเพิ่นก็ไปตัดอ้อย
ตัดน้อย
มีแต่ป้าให้ เฒ่าแก่
จะเป็นโฮมบ่
เฒ่าแก่หลายปีเฮ็ดตามผมตามเงา
อายุหลายปีเนาะ
เฮ็ดตามผมตามเงาทางเงินบ่าวลอลาวยังหนุ่มยังแน่นแหละ หารับจ้างตัดอ้อย เพิ่นหาก็ไปมื้อนี้บ่ปะ
โดย พ่อบ้านเพิ่นมานำเอา
โอ้ ดีแล้วนั่นน่ะเพิ่นบ่ให้อันลูกบ้าน
โดย
ว่างงาน
โดย
เพิ่นก็เอิ้นใช้เอิ้นหา
เห็นหลายคนเพิ่นให้ได้เงิน
แม่นแล้ว
ซื้อข้าวซื้อน้ำซอยกันกับพ่อกับแม่
โดย หลายคนก็หลายหา ผู้ละเล็กผู้ละน้อยหลายคนโฮมกันมันก็ได้หลายเลยเนาะ
โดย หาไปแบบนี้แล้วเฮ็ดได้